อูโน่พี่มีน
อ่ะ
เรายิงโดยแช็คอย่างเดียวเลย ให้ได้ภาพอย่างเงี้ยฟูจบ
แค่นั้นพอเลย
เวลาหยุด1 นาที
ขอ1 นาทีได้
นาทีพอพี่
1 นาทีนะครับโอเค
จัดไปครับ พวกเราพร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
ไปลุย
ผมขอก่อนนะครับ
อ่ะพี่อาร์มคนแรก
พี่เอามาเลยพี่
ไอ้อาร์มถ้าเผื่อยิงโดนปุ๊บเราชนะเลยนุ้ย
ก็มันมีเรื่องเลยแหละ
อันนี้คือเริ่มจับเวลานะครับ
จ้า
ไป อูโน่ไอ้อูโน่ตั้งใจตั้งใจ
ว้ายเฮ้ยขอชนะมั้งเหรอวะตอนเนี้ย ว้าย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 
พี่สามประสานมาพี่
เฮ้ยสามสามเลยเหรอ เอาเลยเลยอ้าว อุ้ย โอ้ยแล้วเหม็นเลย ครับผมอย่าลืมนะครับชอบรายการแบบนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ช่อง One Playground ด้วย
กดดูฝั่งนี้นะครับผมจริงๆแล้ว
กดตรงนี้เลยแล้วมีอะไรครับพี่อาร์ม
มีฝั่งนี้ด้วยนะผมฝั่งนั้น
ครับผม
subscribe ฝั่งนี้ครับผมคอนเทนต์ต่างๆนานาในช่องวันเพลย์กราวด์บานตะไทยเลยจ้า
ดูได้เล
เลือกดูได้เลยครับผมถ้าเกิดเน็ตไม่หมดอ่ะนะนั่น
ย เน็ตหมดก็เติมสิวะ
ก็เติมแล้วก็ดูไปให้จบ
จ่ายรายเดือนไปเลย
ยาวๆนะครับผมแล้วฝั่งนี้กดจากสีแดงให้กลายเป็นสีเทาเลย
ใช่เลย
กดทีเดียวนะบางทีผมกด2ทีนะครับกดหาพ่อมึงก็2ที
ไอ้เหี้ยจะโชกเลย
ทีเดียว